สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเมย์พาทุกคนมาอยู่ที่ Weltwald นะคะ ก็เป็นสวนนะคะที่เขาจัดทำขึ้นโดยจะมีพืชพันธุ์ต่างๆ มากมายในสวนนี้นะคะ และเบื้องหลังของเราก็คือสระน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆกันนะคะว่าในสวนนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลากันแล้วนะคะ เขาก็จะมีแผนที่ให้เราดูเนาะว่าเราเดินสามารถเดินไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแผนที่ให้เราเอาไปด้วยใช่ไหม ใช่แหละ เอาไม่ใช่แมกกาซีน โดยป่าแห่งนี้นะคะจะเป็นป่าจำลองนะคะ ซึ่งเขาจะนำพันไม้จากแต่ละทวีปทั่วโลกนะคะ มาปลูกที่สวนแห่งนี้ แล้วก็จะแบ่งแยกเป็นโซนเป็นทวีปนะคะ ที่ป่าตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเจอเจ้าตัวเล็กๆตัวนี้เหมือนเสือนะคะ แต่น้องเขาไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ เราอาจจะเจอได้เนาะเขาปลูกต้นคริสต์มาสกันค่ะ กินไม่ได้ ฮัลโหล เราก็ปีนขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในบ้าน เล็กๆหลังนี้เนาะ ก็จะมี ที่นั่งอย่างนี้ แค่นี้นะคะ เพราะว่าเขาเอาไว้ส่องสัตว์ค่ะ มันไม่ได้เป็นที่อยู่เนาะ ก็ ดูวิวข้างล่างกัน ตรงนั้นน่ะ ก็คือเป็นป่าสนนะคะ เหมือนบรรยากาศเหมือนในแวมไพร์ทไวไลท์นะคะ ตอนที่เอ็ดเวิร์ดกับเบลล่า วิ่งไล่เล่นกันเนาะ <laughs> มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ <laughs> เป็นแค่ศาลานะคะ ตรงนี้เป็นสวนที่เขาจัดให้เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีสระน้ำ เล็กๆสองแล้วก็มี ศาลาแล้วก็สะพานค่ะ ดูน้ำนะคะ ยังแข็งอยู่เลยค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ต้นไม้ต้นนี้น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาปั่นรถจักรยานเล่นนะคะ อยู่ที่ Horse Racing Track นะคะ ก็คือสถานที่ที่เขาขี่ม้านะคะ แข่งขันม้ากันนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นรถสำหรับน้องม้านะคะ เวลาเราจะพาน้องเคลื่อนย้ายไปที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็สามารถขี่อย่างนี้ได้นะคะ ก็ใช้รถลากไปปกติเลยค่ะ มีเยอะมากเลย
วันนี้เมย์ไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปดูข้างในได้นะคะ เพราะว่าสถานที่เป็นสถานที่ปิด จะเปิดให้เข้าเฉพาะในช่วงที่เขามีกิจกรรมเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ